สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เดย์จะมาสอนวิธีการใช้พัดลมอย่างถูกวิธีให้สำหรับพวกขี้กระตืดนะครับ อันนี้คือปลั๊กพัดลม เข้าใจไหม นี่คือปลั๊กพัดลมนะครับ มันจะต้องอยู่ในลักษณะที่เรียบร้อยแบบนี้ ไม่มีตรงรั่ว ส่วนอันนี้คือตัวพัดลม เข้าใจไหม ส่วนอันนี้จะเป็นสวิตช์พัดลม เบอร์ศูนย์นี้คือดับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สาม เวลาเลิกใช้งาน เราควรจะปิดที่เบอร์ศูนย์นะครับ เข้าใจไหม ไอ้พวกขี้กระเติด ไอ้พวกไม่มีประจุสมอง โบไม่ชอบ วิธีใช้และวิธีเลิกใช้ เราควรกดที่เลขศูนย์ เราควรใช้นิ้วมือกด ไม่ใช่ใช้เท้าไปกด โบไม่ชอบ เข้าใจไหม ไอ้พวกขี้กระเติด มันจะมีร้อยแปดวิธีในการใช้พัดลม แต่วิธีของเดย์ แต่วิธีของเดย์อาจจะเป็นที่วิธีที่เจ็ดสิบเจ็ดก็ได้ โดยการเอาปลั๊กเอาปลั๊กมาเสียบที่ปลั๊กไฟตัวเมีย เต้าปลั๊กตัวเมียนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเต้าปลั๊กไฟครับผม เป็นไฟบ้าน กระแสไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ เข้าใจไหม ไอ้พวกขี้กระเติด ไอ้พวกไม่มีบรรจุประจุสมอง การจับปลั๊กไฟที่ถูกวิธี เราต้องจับที่หัวปลั๊ก แล้วก็เสียบลงไป แบบนี้ เข้าใจไหม จากนั้นเราก็มาใช้มือ นิ้วมือ กดที่เบอร์ หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้พัดลมทำงาน เข้าใจไหม นี่พัดลมติดแล้ว รู้สึกเย็นสบาย เข้าใจไหม ไอ้พวกขี้กระเติด นี่คือการใช้พัดลมที่ถูกวิธี จาก พี่เดย์ เข้าใจไหม ฮะ ไอ้พวกสมอง ไม่มีประโจ ไอ้พวกขี้กระตือทั้งหลาย